สปาเกตตี้ซอสเนื้อไป,ไปเลยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องไปร้านอาหารกันใช่ไหมคะมแต่วันนี้เราพิเศษหน่อยก็คือเดี๋ยวเขาทําให้เองกินน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ทําเมนูนี้ให้คนเลยแหละปกติฉันไม่ทําเมนูนี้ด้วยซ้ําไปสถานที่ที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นบ้านพี่โค้ดไม่ต้องแปลกใจนะครับด้วยความที่ว่าเราอยากจะทดลองใช้ครัวที่แบบครัวดีๆจะได้รู้ว่าตอนที่เราไปทําครัวของบ้านตัวเองอ มันจะต้องแบบทำไซส์ใหญ่ไซส์เล็กหรือว่าเตาแค่นี้พอไหมซิงแค่นี้พอไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบขออนุญาตใช้สถานที่ของบ้านที่โค้ดและพี่อิงก็ไม่ต้องคิดเยอะอยากกินแล้วหิวมากไม่เพราะวเพราะว่าเพราะคิดอยู่ว่าต้องทำยังไงบ้างคืออ่านมานะแต่ว่าจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แน่นอนครับสปากเกตตี้ซอสเนื้อก็ต้องมีมีสปากเกตตี้นะครับผมปกติเนี่ยเธอกินประมาณแค่ไหนเอาเลยทำเลยปกติหนึ่งเสิร์ฟมันเยอะไหมอ่ะหนึ่งเสิร์ฟอะไรกันเราต้องกินด้วยกันซิ ต้มน้ำครับเราจะต้มเส้นเราก็ต้องต้มน้ำก่อนน้ำให้มันเดือดก่อนไหมแล้วค่อยเอาเส้นลงไปหรือว่าหรือว่าเอาลงไปได้เลยรอ,ก,อ,อก่อนก็ได้มั้งรอก่อนก็ได้ตกลงทําให้กินหรือตรงลงฉันตน้องไม่กระทำเองก็ได้ไม่ไม่มันต้องมีความโรแมนติกบ้างเว้ยเวลาเราเป็นสามีภรรยาใช่ปะ่ะจะให้ผู้หญิงทําให้เราทานทุกครั้งมันก็ดูไม่มีอะไรพิเศษเราก็ต้องเริ่มซ้อมก่อนนะครับเผื่อวัน,นโอกาสพิเศษมือพิเศษจังหวะดีๆแล้วก็แบบมาเธอซสร์ไ้าสงไงไปละไม่ไม่อันนี้อันนี้สุดพ้ายไปอยู่เป็นลูก มีเนื้อสับใบออริกาโน่มีพริกไทยดําเกลือน้าตาลเราก็มาหั่นผักนะครับเพราะว่าการใช้ทำสปากเกตตีต้เนี่ยนอกจากมีเนื้อสับใช่ไหมก็ต้องมีผักด้วยทําไมการหั่นผักของกูต้องพูดแล้วมันดูยิ่งใหญ่ด้วยนะจริงๆมันแค่หั่นผักก็ใช่ไมทำไมไม่ติดนะติดแล้วไงซึ่งเตาเตาเตาขนาดนี้เนเ่ยเตามันเป็นสี่ช่องเนี้ยเราสามารถวางอย่างนี้ได้เลยใช่ปะก็คือจริงๆแล้วถ้าเราควรจะหัน่น,นข้างนอกดีกว่าหั่นข้างนอกดีกว่า สปาเกตตี้นะครับด้วยความที่เ,เราเตรียมวัตถุด,ดิบมาส่วนหนึ่งแล้วนะฮะเราก็จะมีมะเขือเทศมันสวยงามอา,อาชีพเธอต้องใช้นิ้วนะตอนนี้คือไม่ใช่พี่จอคนเดียวที่เก่งนะ,ะทั้งกองเก่งกันหมดแล้วนิ้วหงิกกันหมดแล้วนะโอ้ขนาดนั้นเชียวที่รักอยากได้มะเขือเทศเป็นแบบเป็นหั่นเตาหรือหั่นแบบซอยเล็กๆหรือว่าสับๆเลกๆเลยฮะเอาเหรอเธอชอบแบบเละๆหรอใชอ่น้ำเดือดแล้วน้ําเดือดแล้วเร็ว ทุกคนพี่เน็ตจับมีดด้วยมือซ้ายทำไมะก็จะถนัดมือซ้ายน่ะโอเคอหลายหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับพี่เน็ตซื้อบ้านแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงออกแบบตกแต่งยังยังไม่จบเรื่องอันนี้เราไม่ไหวละก็เดี๋ยวไว้มาเปิดบ้านให้ดูน่าจะเปิดครั้งแรกเร็วๆนี้น่าจะเดือนหน้านะไปเดไปไปถ่ายกันเพราะว่าแบบบ้านโลง่งๆเลยไม่มีอะไรเลยแต่เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่าแบบเออเดี๋ยวเราจะทําอะไรบ้างในแต่ละโซนแต่ละโซนอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านมันมีอยู่ประมาณี่ห้องนอนนะเธอ สี <4 S 2> ่ห้องนอนสี่ห้องนอนจะอยู่กันสองคนไม่อยากคุยด้วยเลยอะ่ะถ้าท่านไม่พูดเลยมันก็จะไม่มัจนจะเงียบไปหมดเลยไงเธอ,เอามาใส่เส้นแน้วกินเท่านี้ใช่ไหมคะกินด้วยกันแบ่งกันทั้งกองได้เลยเแหมก็ไ,ได้ร่วมทุกร่วมสุขไปด้วยกันเสียงอื้อเงยฟังดูสิใครๆครก็อยากชิมไม่หักเส้นหรอคะไม่หักค่ะนั่มันจะได้ลงไปด้วยกันเนี่ยมันเดี๋ยวมันสุกไม่เท่ากันนะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆอหันผักต่อก็ได้บางอย่างก็ไม่ต้องตกใส่ก็ได้นะป๊บนี่พรรยาวศาสร์ช่วยแล้วยังจะไปเถียงเขาอีก าจริงมันก็ก็หั่นยากเหมือนกันเนาะแบบพอพอจะให้มันเล็กลงเรื่อยๆมันเริ่มยากแล้ววะเธอชอบกินแบบชิ้นใหญ่ๆไหมหั่นเล็กๆไปเดี๋ยวนี้นะมันต้องบอกก่อนใช่ไหมหั่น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 เลยเหรอหั่นหัวท้ายก่อนเนี่ยหั่นหัวท้ายแล้วหั่นถั่วหั่นท้ายนี่ไงไม่ยากไม่ยากกลัวแล้ว จับอันนี้แต่หั่นอันนั้นมันจะไม่เลื่อนได้ยังไงจับชิ้นที่จะหั่นส <Store> ินั่นสินะเดีอเป็นเพราะว่าฉันใช้มือซ้ายใช่ทุกอย่างมาเลยแบบกับด้านไปหมดที่รักถ้าเธอมาช่วยฉันทำอ่ะเธออาจจะได้ความอร่อยนะตตลงจะทำให้กินหรือเปล่านะเอะอโตฟังี่นสิ <mex ican classics> เราก็จะเลือกใช้กระทะที่ที่บ้านเขา นะครับไม่ใช่ของเราทำไมขึ้นตัวเองไม่ได้เปิดอ๋ออ่ะ,อะผัดเนื้อเนี่ยเธอชอบให้ผัดเนื้อกับน้ำมันหรือผัดเนื้อกับเนยเนี่ยก็เอาหรอผัดกันเนยหรอเพราะที่ฉันดูมาเขาใช้ผัดน้ำมันไงอ่ะผัดน้ำมันเอาตามที่ศึกษามาเลยไม่แต่เธอชอบอันนี้<อ>ไงฉันเข้าใจชอบอันนี้ก็ใช้อันนี้แหละน่าสู้ๆแล้วเฮ้ยต้องเสียงนี้ดิเสียงแห่งกำลังใจฟู่ๆอยากให้ทุกคนมาร่วมกินด้วยกัน จ้าให,ให้ไม่ได้ไม่ได้ฉันทำแล้วก็ต้องให้เธอกินคนเดียวหเดี๋ยวนี้เธอชอบกินพวกเนื้อดิบเหมือนกันนี่นะเอาแบบเนื้อดิบๆหน่อยไหมอา่าทันสุกเถอว่าตะกระทามันร้อนอยังอ่ะได้แล้วเหรอเนาะไม่ได้เสียงซู่ซ่าขนาดนี้แลวไม่ <laughs> ร้อนอีกแล้วแล้วเนี่ยพอเนื้อมันเริ่มสุกเว้ออันนี้ผมไปแอบไปศึกษามานะครับแล้วค่ <laughs> อยใส่ผักลงไปแล้ว <laughs> พอเราใส่ผักลงไปเนี่ยน้ําจากในผักเนี่ย มันก็จะค,ค่อยๆออกมาพอดีผมควเนื้อจะสุกไปผมก็เลยเอารีบเอาผักลงมาเลยเยอะเหมือนกันเนาะทำไมเธอบอกว่าให้ฉัน่านตั้งลูกจริงนะเพราะว่ามันเยอะไปอ่ะเปนคนชอบกินผักนะ่ะมันมันแทบไม่เห็นเนื้อเลยตอนนี้ <laughs> ซอสมะเขือเทศฮะเดี๋ยวใส่ขึ้ก่อน ยากเหมือนกันนะแตะกี้บอกว่ายังง่ายอยู่เลยบอกไหมไหมบอกกระทะหนบอกโอ้โหหนักด้วยต้องบอกหรอมันไม่ใช่อ่านจีนนะจะบอกทำาไมต้อเริ่มแหง้งอันนี้คือนกระเด็นอยู่เหมือนกันเนี่ย <S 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 เออเอ้ยแต่อซอสมะเขือเทศจะเยอะขึ้นดูแบบค่อยเหมือนซอสเนื้อขึ้นมากขึ้นอีกนะแต่เดี๋ยวเราจะ เริ่มจาต้องเบาไฟหน่อยไหมคะเบาก็ได้ค่ะออริกาโน่พริกไทยดำว้าฝามันติดไปแน่นก็ไม่บอกทำแบบฟานไม่ต้องปรุงไม่ต้องชิมชิมเถอะ เดี๋ยวชิม <c oughs> เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมอ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนมีคนเคยบอกว่าให้เราชิมก่อนแล้วจะได้รู้ว่าถ้าขาดอะไรค่อยเติมซึ่งนี้พริกไทยเนี่ยได้ได้ไดละเผ็ดเค็มนิดนึงอร่อยแล้วไม่ต้องใส่แล้วซอสมเมือเทศอร่อย <c oughs> แต่ว่าคิดว่าคงต้องมีเกลือด้วยเพิ่มเค็มหน่อยแต่นี้มันหวาน ก็จะได้รู้ว่าพี่นาทำกับข้าวเป็นทำเป็นนะแต่อย่าทำดีกว่าถ้าจากสูตรที่ที่ไปดูมาก็คือต้องมีน้ำตาลนะครับแต่ว่าเราก็ชิมไปก่อนว่าเราอยากได้หวานเพิ่มไหมผมว่าเราทำเป็นแบบในรสชาติที่เราชื่นชอบก่อนนะครับซึ่งถ้าเขาทานแล้วรู้สึกว่าขาดอะไรให้เขาไปเติมเอางั้นเดี๋ยวเอาเป็นเอาเส้นมาผัดเลยค่ะค่ะมันเส้นเนี่ย มันจะได้ซึมซับซอสเข้าไปทุกส่วนทุกอนุนะคะพอจพอจเราคุกไปหมดเลยดีไหมไม่เขาไม่อยากตัดมาเออแล้วเดี๋ยวเราแบ่งเอาเนาะเดี๋ยวเนะมันเลอะอะไรขนาดนั้นน่ะทำครัวมันก็ต้องเลอะเรื่องปกติเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งทำต่อทำไมอะเพิ่งคุกเส้นถอดเสื้อมันไม่ทำไปเลยเสศษๆเลยทีเดียวเวลาเลอะก็ต้องรีบเอะมาทมาเร็วเร็วเลยฮะแล้วฉันถอดเสื้อตอนนี้นะโอ้ใครเขาเนี่ยก็อยากดูทั้งนั้นแหละ ไปถ้าเธอเจะเอาไปซักจริงๆเธอเธองหารอื่นไม่ใช่ใส่ซิแก้ผ้าเร็วเดี๋ยวช่วงนี้เซ็นเซอร์แล้วขนาดนี้มันต้องอร่อยแล้วลแหละแล้วบนหัวนี่ือนี่เธอตั้งใจให้แบบฉันใ,ใส่แสนอย่างนี้เลยใช่ไหม <c oughs> เอาจริงไม่งั้นนะมีแบบแค่ครึ่งตัวนะนีน่แบบปะปาน,นีล้วไนะเราอยู่บ้านบ้านเพื่อนไงบ้านเพื่อนมันก็ครจะต้องมีเสื้อให้เราอยู่สักตัวไงเธอถ้าบ้านเพื่อนจริงๆเขาไม่ต้องใส่เลยเพื่อนคนโอเคไม่เป็นไรเราใส่ดีแล้ว แล้วดูท sponge, ีเน <tinc S 1> ี้ยฉันไม่กล้าหันไา้ข้างแล้วตอนนี้ฉันต้องอยู่ด้านนี้แล้วนะก็นี่ไงเปิดแผ่นหลังเร็วๆไม่เอาดีๆดูเธออาจจะซักเลยก็ไปซักไปคือคือยังไงมันต้องรีบซักกับคราบ่าแบบพวกเนี้ยก็ควรซักเลยก็ดีกว่านะคะคือนอกจากใช้อ่เครื่องของทัวนะครับตอนนี้รบกวนไปถึงเครื่องซักผ้าแล้วนะครับ ก็ทำเลยขนาดนี้ก็ดีนะมีเครื่องซักผ้าอยู่ใกล้ตรงนี้ซ่อมไปด้วยนี่คือเขาเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามีเครื่องซักผ้าตรงนี้สะดวกดีแล้วก็ไม่ไม่ลกด้วยนะดูแล้วแต่นี่เป็นคอนโดไงแล้วไปใช้เครื่องซักผ้าเขารู้เหรอว่าเขาใช้อะไรบ้างอะใช้เหมือนกันที่บ้านก็ใช้เหมือนกันเบส e x ็กเซล o ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำ ช้นิดเดียวก็ได้แล้วอ่ะคืออันนี้มันเป็นน้ำเลยเหรอคะใช่ค่ะก็ดูสะดวกดีนะมันดีด้วยนะสำหรับอันนี้สำหรับฝาหน้าโดยเฉพาะเลยขจัดคราบได้แล้วก็เรื่องกลิ่นอับอะไรเงี้ยเครื่องซักผ้าที่บ้านเราก็ฝาหน้านี่ใช่ไหมใช่ค่ะก็ถึงบอกว่าที่บ้านก็ใช้อยู่เวลาเขาไปถ่ายเสร็จลองให้มาถ้าถ้ามันเลอะเวลาเราใช้พวกนี้ซักแล้วมันซักยากไหม ลำบากไหมคะง่ายไหมไม่น้ก็คือมาถึงก็คือซักเลยไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้อะไรเงี้ยเนี่ยลงเครื่องฝาหน้าง่ายๆเลยก็จัดคราบได้เนี่ยซอสอย่างเงี้ยเอาอยู่บางทีพี่นัดเลอะแต่เช้าอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาถึงก็คือมืดแล้วอ่ะอือย่างนี้ก็คือประมาณสองวันสามวันได้ได้ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาเคลมไว้เราเสื้อนี่คือมีกลิ่นอับมาก็คือหายหมดนะกลิ่นเขาจะแบบมันหอมแล้วรู้ว่ามันคือกลิ่นสะอาดอ่ะ เขาบอกว่าเป็นสารสกัดแบบเป็นสารเอนไซม์ที่สกัดจากธรรมชาติอืมอันตน,น,นี้อันนี้การการันตีครับเพราะว่าพี่จอยเวลาซักเสื้อให้ผมเนี่ยก็ก็เวลามีสาวๆมาดมก็บอกว่าเออหอมหยอกเล่นหยอกเล่นก็บอกว่าเออเสื้อมันหอมก็เสื้อหอมด้วยสะอาดด้วยที่ตะกี้เองบอกว่ามันมีน้ํายาซักผ้าฝาหน้าคือทำไมมันต้องมีฝาหน้าแล้วฝาบนมัน มันต่าางกคือน้ํายาเขามีแยกว่าแบบน้ํายาซักผ้าเนี่ยสาหรับฝาหน้าหรือฝาบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเครื่องซักผ้าเรามันสาหรับฝาหน้าใช่ไหมก็คือใช้ให้ถูกประเภทก็น่าจะทําให้ดีกับเรื่องของความสะอาดด้วยใช่ไหมแล้วมันดีตรงที่ว่าอย่างฝาหน้าเนี่ยเราจะกังวลเรื่องแบบกลัวฟองเยอะใช่ไหมตัว b i ซ s e l l Go เนี่ยก็คือประจัดคราบได้ฟองก็ไม่เยอะมันจะรู้สึกว่าแบบคนมันจะกลัวเฮ้ยู๋กฟองล้นเครื่องอันเนี้ยคือไม่เป็นอ๋อที่เคยเห็นแบบตาม หมือนตามทีวีตามอะไรที่แบบฟองมันล้นออกมาจากเสื้อผ้าเนี่ยหรอ,อ,อเพราะว่าปกติอ่ะฝาหน้ามันจะดีตรงที่ใช้ปริมาณน้ําน้อยอยู่แล้วชอบตรงกลิ่นสะอาดใช่ใช่แต่อันนี้กลิ่นผมนบอกเลยว,ว่าหอมจริงมันแบบขจัดคราบได้เรื่องกลิ่นอับเนี้ยคือโอเคเลยเดี๋ยวนะแล้วเราต้องหอผ้าแห้งด้วยใช่ไหมเยเรามากินกันชุดนี้เลยดีกว่าใครๆก็อยากเราก็พึ่งดึงได้แบบอ่ะโอเคทําเสร็จแล้วโอจะถอดผ้ากันเปื้อน ต่อจากชุดเมดก็เป็นชุดนี้แหละที่ทุกคนอยากเหนน็นฉันนึกว่าฉันจะอยู่กับเสือร้องไห้แล้วก็มีแต่เพื่อนๆที่คอยแบบสนับสนุนให้ฉันทำเรื่องแปลกๆนะครับกลับมาถึงตรงนี้ก็มีภรรยาสนับสนุนให้เราทําอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ,อะไปชิมกันดีกว่าเดี๋ยวเอาพวกเกลือเอาอะไรไปเผื่อแล้วกันเผื่อท้องรุงเพิ่มอ่ะชิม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 สชิมซ,มซเอาจริงๆเลยนะเอาแบบที่แบบรู้สึกจริงๆเนี่ยไม่ต้องบอกว่า รักษาน้ำใจเธอ,อแค่ฮะทำไมามีมนแถวปลายอะตอนแรกดูเหมือนจะดีอืม,อม,มันขาดอะไรเอาเอาเอาเกลือไหมเอาพริกไทยเพิ่มไหมหรือว่าน้ำตาลมันน้อยไปความหมายของเราพอแล้วจ้ะเอาดีดีิจะให้รู้ต้ออร่อยคือด้วยความที่จริงๆล่ะตัวเองก็เป็นคนที่กินอะไรก็ได้ ก็ง่ายอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะอันนี้มันอร่อยสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เมนูที่เรากินประจําด้วยกินกับ<ม>พี่แนทชุดนี้อะไรก็อร่อยอเจ้นแข็งอตอนแรกหนูว่าต้มเวนามันจะเละกว่านี้อย่างนี้ชอบไหมแข็งๆอ่ะชอบ ตอนเต้นก็ชอบหมดแหละเธอไม่หล่อฉันชมมุกก่อนวะจริงๆเมนูนี้ทำง่ายกว่าที่คิดเพราะว่าแค่เราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆก็อร่อยแล้วใช่ปะถืกอร่อยซอสมะเขือเทศนี้อืมอืมก็จะอร่อยกว่านี้ถ้าใส่บิ๊กเอ็กเซลลงไปหตอกเต้นจริงๆอยากถามความเห็นอื่นว่ามันเวิร์กจริงๆหรือเปล่าให้น้องๆมาชิมเหรอเยี่ยมไปเลยฉันมีคนช่วยแล้วทําเสียงเหมือนแบบ ย <Yeah, S 2> มีคนมาช่วยกินแล้วดีมีคนมาช่วยแล้วไหนไหนไหนช่วยกินเปล่าอุย้ยเอ้ยดูดีคุณคำเดียวคุณคำเดียวเลยดูเรื่องต้องมีเส้นสักหน่อยไหมใครทำเล้วล่ะผมพี่ณัททำคนเดียวเลย <Okay. S 1> ตุ้มเฮ้ยที่รำแบบแข่งๆแต่ก็เจ๊ก่อนเจก่อนอันนี้มันขาดอะไรบ้างแบบมันต้องเติมอีกไหมอันนี้อันนี้ไม่รู้ก็เลยถามไปเรื่อย อร่อยแล้วเส้นต่ออร่อยอ่ะเป็นโคชอบเส้นแข็งเหมือนกันเส้นเดรเส้นนี้คือเดรย์มีรสชาติแบบแบบน้องกะตี้แบบเด็กชอบเด็กเด็กเด็กชอบกินหรือว่าเด็กทำเด็กชอบกินอ๋อก็มันจะได้ไม่เด็กมาเด็กทำแต่ต้องให้บอกว่เผื่อให้ยังไงเผื่อให้อร่อยครับอร่อยคชอบขอบคุณมากครับเดี๋ยวเกียร์ให้นะเฮ้ยเขาได้เฮ้ยเกี่ยวด้วยนะเอากี์อยู่แล้วแหมพี่นันไม่ต้องโป๊เปื่อยอีกต่อไป S <S สักเสื้อเสร็จแล้วน,นี่สักแห้งวะเนี่ยสักแห้งเลยรหรอยังเปียกอยู่เก็คือ,อยังใส่ไม่ได้อยู่ดี<ส>อย่าไปตากก่อนว่า,างั้นก็ต้องต้องเซ็กซี่ต่อไปกระเยี่ยมเก่งมากค่ะอหอมอะ่ะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสะอาดได้ขนาดนี้ไม่ทราบว่าใช้อะไรซักผ้าครับผม ใช้สัมีซักสิคะสะอาดที่สุดเอาดีๆ,ๆ,ๆใช้ Bridge x c e l l กสิคะผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ําเป็นสูตรสําหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้าโดยเฉพาะปริมาณฟองพอเหมาะไม่ล้นเครื่องกลิ่นหอมสะอาดสดชื่น <ๆ S 2> หาซื้อได้ง่ายๆที่ Lazada Unilever Home ลดสูงสุด, <ๆ S 2> สด33%และยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก15%ฝากขึ้นนะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์น่ารักๆกของเรานะฮะที่มาช่วย สับสนให้เกิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับผมผมเริ่มรู้สึกความมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่พี่โค้ชิมแล้วพี่จอยชิมรู้สึกว่าเฮ้ยผ่านรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยจะต้องมีเมนูต่อไปแล้วตอนนี้เราคอมเมนต์ร้านแล้วนะครับคอมเมนต์บอกว่าเออก่อนที่พี่จะไปทําเมนูไปหั่นผักให้เป็นก่อนไม่เป็นไรครับเราหั่นไปเรื่อยๆอนะเดี๋ยวไว้รอบ้านใหม่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอบ้านเราเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทีนี้อยากทำอะไรทำเลยเละเทะเต็มที่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเก็บบ้านเาก่อนใช่เพราะว่า <c oughs> วเนี่ยเรากินจจจะะะะะะเเบบนนะรรเเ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 สสรรรรร็็็็็แแลลลล้้้้้้ววววนนนนนนนีีีี่่่่ยยยยกกกกกกอออออหหมมืืัพพพาาาาาตดดใคๆบบทธ ให้ชั้นได้เปลี่ยนชุดหน่อยก็ยังดีใครก็อยากเห็นแผ่นหลังขาวเนียนเคล็ดลับการกินมะเขือเทศของเธอเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยขนาดนั้นหรอกแต่ดื่มน้ําช่วยได้นะครับเฮ้ยชั้นมันเรื่องนี้ทาไมวะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านี่น่าจะอีกนานเนาะแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าคนดูชอบให้ผมทําก็พีมาบอกนะครับเผื่อว่าเกรงใจบ้านเขาอะแต่พีมาก่อนแล้วกันจะมาบ้านพี่โค้ดอีกหรือเปล่าก็อาจจะเป็นบ้านพี่แทนบ้านเราเองจะไปยุ่งบ้านพี่เขา เก็บเครื่องเก็บผ้าเก็บข้าวเก็บจาน